สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่หูส้มครับ นี่ครับปลาดุกพ่อน้องคุนซื้อมาจากตลาดครับพี่น้องได้มาสามตัวนะครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนสิเฮ็ดหนึ่งครับหนึ่งปลาดุกเนาะใส่ ราดแจ่วบักกอกครับพี่น้องไปครับมาลุ้นมาเบิ่งกันว่าสูตรนี้พ่อน้องคุนสิ เฮ็ดแบบใดนะครับ เป็นเมนูที่เพิ่นเฮ็ดให้กินโดนนะครับ พี่น้อง เฮ็ดกินสมัยก่อน ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดกินนะครับเนาะ บ่ได้กินโดนก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่งครับ พ่อคุณตำหอมแดงครับ จะตำหอมแดง ตะไคร้นะครับเนาะ ตำหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงไปแล้วครับตำเครื่องที่จะเอามันเป็นหนึ่งใส่ปลาครับพี่น้อง แล้วก็มีกระเทียมครับ นี่ ตำใส่ลงไปเลยครับ พริกก็อยากมีความเผ็ดเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปครับพี่น้อง นี่ ตะไคร้พร้อมตะไคร้พ่อคุณจะทุบครับทุบแล้วก็เอาลงใส่ปลาเลยนะครับพี่น้อง ตำพอแตกๆครับพี่น้องนะครับ ไม่ต้องตำละเอียดครับ ตำพอ ความหอมออกมานะครับพี่น้อง นี่ โอ้โหพ่อคุณทุบตะไคร้ใส่ครับ เนี่ยครับใส่ลงไปแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงก็จะมีเกลือครับ เกลือโรยจากน้อยครับออกก่อนเดี๋ยวเค็ม แล้วมี ชูรสครับพี่น้อง ใส่ลงไป สลายนัวหลายครับ รสดีครับ นี่ หยอดน้ำจังหน่อยครับ อืมเพื่อให้น้ำ ให้หนึ่งปลาเขามีน้ำครับพี่น้อง โอ้รสดีกันเลย แลนพัน <laughs> เสียงดังเนาะพี่น้อง นี่ให้มีน้ำจังหน่อยขออนุญาตเอามือ ซาวครับ นี่ครับพี่น้อง อืม พอนัวๆครับให้มันมีความหอมนัวๆแน่นะครับ คนคุณจะไปเอารสชาติอีกทีนึงก็คือเจียว บกกอกพวกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ก่อนเอาไปนึ่งครับคนคุณจะเอาใบตองห่อแน่จังหน่อยครับพี่น้อง เพื่อเป็นความหอมของใบตองนะครับเนาะ เดี๋ยวปลาลง นี่ อืม ครับ ครับไปลงซึ้ง หนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ปิดฝาครับพี่น้อง มารอรุ่นกันตอนสุกนะครับเนาะช่วงรอพ่อคุณจะพาไปตำแจ่วครับนะครับ พ่อคุณก็จะมาตำ บักกอกครับตำบักกอกตำบักพริกปรุง รสชาติจากหน่อยไปทาครับพี่น้องเนี่ยครับ เพราะว่าพ่อคุณจะรอเอาไอ้ รอเอาไอ้น้ำของหนึ่งปลาครับมาใส่นะครับเนาะมันจะเป็นน้ำราดของ ปลาหนึ่งของพ่อคุณมื้อนี้ครับ นะครับ มีใส่บักกอกครับ เดี๋ยวเพิ่นบ่ให้ปาดแตกดอกพี่น้อง แต่มันสิเป็นนั่นเนาะปาดพอน้ำกอกออก แล้วพ่อคุณสิยั่วครับ นี่ บักกอกเนื้อบ่ช้ำปานใดพี่น้อง บีบให้มันแตก ว่าพ่อคุณพัฒนาปาด <laughs> นี่ ตำด้วยพริกป่นครับ ความเผ็ด ใส่ลงไปมักเผ็ดหลายใส่หลายครับพี่น้อง ใส่สามช้อนก่อน เพิ่มความนัว นี่ เพิ่มนัวปลาแดกอีกเข้าไป นี่พี่น้อง ตวง ตวงก่อน เบิดเลย <laughs> นี่ เห็ดโลครับ แซ่บคือเก่า ไอ้นี่ สัว สัว มะกอกมันจะเปรี้ยวให้หมดเนี่ย ข้าวเหนียวจ้ำหอมๆครับพี่น้อง แต่มึงจังหน่อย อื้อหือ ค่ะครับพี่น้อง รอน้ำหนึ่งปลาครับบัดนะครับ นี่ครับหนึ่งปลาพระคุณคือสิสุกแล้วครับพี่น้อง เหมือนกัน เหมือนกันนะ อืมสุกแล้วครับนี่ครับ นี่ พอทุกคนก็เดี๋ยวน้ำนี่ครับ น้ำหนึ่งปลาไปใส่โคกเลยครับพี่น้อง เอาไปใส่เป็นน้ำเจียวนะครับเนาะ เป็นน้ำราดนะครับบอกไง <laughs> ไปครับ ปึ๊บเนี่ยครับคนคุยเทน้ำลงเลยครับพี่น้อง จอ จักหน่อยครับ นี่น้ำราดทุกคน ประมาณนี้ครับพี่น้องทุกคนขอชิมครับ ชิมก็ชิมก่อน อืมกลมกลมเปรี้ยวบกกอกครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง อืม หั่นหอมป้อมใส่เลยครับพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายครับ เพิ่มความหอมครับ นี่ น้ำลายแตกน้ำลายแตก <laughs> อยากเขาพี่น้อย <coughs> ครับ นี่เจียวพลคุณ <laughs> เป็นแซ่บครับพี่น้อง พลคุณจะไปเลือกเอาพวกตะไคร้ออกครับเอาเครื่องออกครับ เครื่องที่เขาบอกกินออกก้อนครับพี่น้อง <laughs> แบบกูดก็ออกกัน เรียกเสร็จแล้วก็ราดพี่น้อง นี่ คักขนาดครับนี่ อือพี่น้อง คัก เสียบเสียบเลยเมนูนี้ เปรี้ยวบกกอกแล้ว แซ่บครับ อือหือ ของเขาเขาอยู่เฉย ชิมจะคำครับพี่น้อง ข้าวเหนียวจะคำกันเนาะ แซ่บครับพี่น้อง ครับ คุยครับ เขาท้าขนาดพี่น้องนะครับ อืม อืม อีกคำนึงครับ <laughs> อื้อหือ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปแซ่บๆกับพ่อคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกที่นึงนะครับ <laughs> พ่อคุณกะว่าสิไม่ได้ออกมากินเขาเนาะว่าสิกินอยู่ในบ้านนะครับเนาะ คิดไปคิดมาก็อยาก ออกมาเอาบรรยากาศครับ ช่วงเย็นๆครับ เพราะว่าในช่วงพ่อคุณเฮ็ดคลิปตอนแลงนะครับ พี่น้องพ่อคุณก็เลย อยากมาเอาบรรยากาศตอนแลงๆนะครับเนาะใกล้สิค่ำนะครับ พระอาทิตย์ก็สิลิบฟ้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยมากินอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะครับบรรยากาศตอนเย็นลองเมืองครับพี่น้อง มามากินมาแซ่บกับพ่อคุณก่อนกินพ่อคุณก็ ขอบคุณเขาครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่คุณทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมพ่อคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อคุณคือเก่าครับ <laughs> แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อคุณเนาะ มื้อนี้ก็เป็น หนึ่งปลาดุกครับพี่น้องหนึ่งปลาดุก ราด น้ำพริกแจ่วบักกอกนะครับเนาะช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูบักกอกครับพี่น้องก็ต้องตาม ตามช่วงมันช่วง ยามมันมีนะครับพี่น้อง <laughs> มามาแซ่บๆกับพ่อคุณ ข้าวเหนียวคือเก่าครับ เมนูนี้แซ่บที่ครับพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะตะกี้ พ่อคุณ หาจังคิดได้ครับ เพราะว่าโอ้เฮ็ดคลิปมาบ่บ่ได้เฮ็ดเมนูนี้ใช่ครับ แจ่วบักกอกมันจะ เปรี้ยวเวลากินไปมันจะมีหวานตามเนาะครับ ความเป็นบักกอกมันจะมีความหวานนะพี่น้อง มามาแซ่บๆพ่อคุณ <laughs> เว้าหลายเล่าเมื่อเนี้ย หิวเขาครับ อืม หอมส้มมะกอก ผักก็มีผักนี่ครับผักกาดสอยครับพี่น้องผักกาดหน่อยเนาะช่วงนี้ ก็เป็นช่วงมันอีกคือก็ครับผักกันนี่ก็ได้ คนเฮ็ดนาแล้วก็อยู่ปลูกผักก็ผักกาดน้อยอย่างประมาณนี้ครับ อีสานบ้านนอกเขา หืนหินดีขนาด ผักกาดซอยผักกาดหินนะพี่น้องเนี่ย อืม โอ้ ปลาดุกเนี่ย อืม อืม ดูหัว กลมกลมดีพี่น้องเอ้ย นี่ปลาดุกพี่น้อง อือหือ แซ่บไปหน่อย อืม ผักสมไปสมโมงครับ ผักคลิปเหลือจาก จากคลิปที่แล้วครับพี่น้อง อืม อืม ก็สีมาทางไหนน้อยมานี่เด้อ <laughs> รถสีเขาพี่น้องเลย <laughs> ข้างมาทางนี้กินเขาแล้วเดี๋ยวจังมา <laughs> โอ้ เสียบเนาะ สอนพระคุณอยู่ไหนวะ เอามาบ่ฮะ สดน้ำเหรอ สดน้ำได้พร้อมพวกนี้พี่น้อง โอ้ขึ้นดังงึมหมดเลย อืม กอก อืม ผู้ใดมัก ผู้ใดมักกินป่นโตพี่น้อง ไม่ได้ดูถูกป่นโตเลยครับอันนี้แซ่บสะใจกว่าครับคนละแบบเนาะ อันนี้แซ่บเผ็ดกลมกล่อมครับพี่น้อง ป่นโตพวกคนก็มักกินที่จริงนะครับ แต่ให้พี่น้องไปรอมึงครับเฮ็ดสูตรพ่อน้องคุนนี่แหละ จำ อืม อืม จัดจ้านนี่ฮะ ดูดหัวกัน นัวพี่น้อง อืม <laughs> ใส่มือพ่อน้องคุนเลย บ่ใส่ก็จักเป็นจังไดบ่ กินข้าวแลงไงพี่น้องมื้อนี้ ปกติพ่อน้องคุนบ่กินข้าวแลงนะครับเนาะ พ่อน้องคุนกินคลิปช่วงเช้าๆครับเช้ามาหาสายนะครับ มันควบกินข้าวเที่ยงไปพี่น้อง <laughs> กินก้อนเที่ยงนะครับ อืม เขาท่าพี่น้องนะ พี่น้องบางคนว่านี่เขาท่านะพ่อน้องคุนมักเว้าครับพี่น้อง แซ่บนั่นแหละ <laughs> ยำเด็กว่าจะเขาท่าเขาท่าคนคนเนี่ย จักแซ่บแซ่บเขาท่าอย่างเดียว <laughs> หมูเอฟซีเป็นว่าอยู่ เหมือนแต่เขาท่าแท้สุด อืม อืม กลมกลมมากพี่น้องไหม สมอำน้ำ สมแบบสมหวาน สมประกอบพี่น้องไหม อืม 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 คักพี่น้อง มือดับบัน ไปเร่งละ โอเคครับเพื่อนคุณกันสิเร่งบัตรเนี่ย ขอกินให้เมื่อเป็นคำสุดท้ายนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ <laughs>